อ่าสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเกาะติดกับลุงป๋องนะฮะซึ่งให้หวยกันมาถูกมาหลายงวดนะฮะวันนี้เรามาที่บ้านกันนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปในบ้านกันนะฮะพบกับลุงป๋องวันนี้ท่านจะให้อะไรเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ อ่ะ วันนี้ก็เข้าไปในบ้านของลุงป๋องนะครับนี่คือบ้านเลขที่
เดิมเลยบอก
นะนายวิชาดีผูกดวงโอ้โห
เออมัน
ห้าสามห้าสี่หมู่สิบห้าตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เสียงดัง
นี่ฮะ
ชิวๆไหมนั่งชิวๆ
ฝันดี
ตื่นเต้นมาก
ใคร
รีบโทรไปบอกเลย
ใครฝันใครฝันครับ ลุงป๋องใช่ไหมครับฝันอ๋อลุงป๋องฝัน
ผม จ้า ไม่มัน
นะฮะ
มันเหมือน ที่ฝันใช่ไหมที่ที่มาคลิปก่อนอะ
ครับ
คือผมจะเป็นคนนอนไม่หลับ ถ้านอนไม่หลับก็มีลุ้นแบบนี้นะ
อืม อ๋อ
วันที่วันนั้นมันเป็นวันก่อนวันพระที่คลิปก่อนนะ ก่อนวันพระวันหนึ่งนั้นนะ
ครับ
อืม
เราก็ไม่ได้พูดเนาะวันพระมันเป็นวันพระที่เมื่อคืนมันไม่ใช่วันพระ แต่ทำไมนอนดึกเนาะห้าทุ่มกว่าจะหลับจริงประมาณหกทุ่ม นี่ตื่นมานาฬิกาปลุกปกติลืมปลดล็อกมันก็ มาปลุกตี ตีสี่ นอนเนี่ยยังไม่อะไรเลยมาปลุกอีกมันปลุกซ้ำอีกก็ตื่นมาเอ้า
อืม
จำได้เนาะฝันมันนี่ อะไร แป๊บเดียว สั้นๆนะ เหมือนกับสั้นๆเนี่ยไอ้ถ้าเรามาคิดดูเออฝันสั้นๆแค่ช็อตแค่สั้นๆว่าเข้าไปในห้องเก่าๆ ห้องนะ ห้องเก่ามันมีประตูสองประตูเข้าไป ทีนี้เหมือนกับไอ้เหมือนกับจะว่าหมาก็ไม่ใช่เหมือนจะ อะไรเหมือนสัตว์ประหลาดตัวเล็กๆอ่ะ ประมาณขนาดหมานั่นวิ่งเข้ามาในประตูเหมือนว่าจะขอหลบไปนี่ พอหลบมาอ้อมเราไปอย่างเงี้ย ไปเห็นมันมีรูท่อตรงนี้ มันกลายเหมือนเป็นหนูอ่ะมันลงไปในรูเอ้า
อืม
ตื่นขึ้นมาแล้วจำได้แล้วแค่นี้ฝันแค่นี้เองเนี่ย ก็เหมือนดูหนังก็ฝันแค่แค่ไปดูหนังแล้วขึ้นรถไฟแค่นั้นจบเห็นไหมมันคล้ายกัน
อืม
แต่ว่าอะไรสักอย่างแล้ว
หนูลงรู
รูท่อน่ะกลมๆ
อืม
ศูนย์
อืม
วิ่ง
วิ่งศูนย์
มีศูนย์เหรอ
อืม
แต่ว่า บนล่างเนี่ยยังยังคาใจว่าผมฝันสองครั้งไอ้แทงแทงเหรียญอ่ะมันก็อยู่กับดิน
อ่า อันนั้นก็
นี่หนูวิ่งลงรู
อืม
หรือมันจะพลิกศูนย์ลงล่างบ่เนี่ยมันจะปราบเซียนเนาะก็ไม่เสียหายเนาะ
ครับ
เออ
สองย้ำนะ แล้วก่อนนอนนี่ มาแล้ว
ตาซ้ายใช่ไหมลุง
แต่ก่อนนะมันก็นิดๆก่อนจะนอนที่มันนอนไม่หลับเพราะอะไรมันคอมเมนต์ตา
อืม
<laughs> คอมเมนต์จิ๊กจิ๊กเอาอีกแล้วเป็นความดันหรือเปล่ามันก็ไม่หยุดเราลูบออกไปนี้ก็ไม่หยุดติ๊กติ๊กเอาเขาบอกอะไรสักอย่างละ
อืม
สงสัยวิ่งศูนย์ได้ นะ น่าจะวิ่งศูนย์ได้
วิ่งศูนย์
งวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกสาม
อืม
อ่า
วิ่งศูนย์เป็นแนวทาง
น่าจะ น่าจะได้
แต่บนหรือล่างไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ก็รู้สึกมันเลขมาสองแง่สองงามทำมาผมก็ไปนั่งวิเคราะห์รูปอีกอะ
อืม
มันก็เลยต้องมัน
อืม
แต่ว่าศูนย์น่ามาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ว่าเก้าเก้าสิบห้าพอกันนะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้า
เก้าสิบ
สำหรับศูนย์
เอาแค่เก้าสิบห้าพอเดี๋ยวเขาจะว่าเราอันนี้เนาะ
อืม
ครับ
เอ่อที่ลุงป๋องบอกว่าที่ว่าแปลปกสลากยัง
มันยังคาใจ
คาใจอ่ะ
นี่แหละเพราะว่าเลยเลยว่าศูนย์มันจะลงล่างหรือขึ้นบนแบบนี้เนาะ
ค่าใจยังไงครับ
อ๋อ
แต่เราเห็นตัวส่งของปีมันก็ส่งศูนย์อยู่ แต่ถ้าศูนย์แล้วมันจะปรับรูปขบวนไปคนละเลขแบบนี้นะ ถ้าศูนย์ลงล่างก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
แต่ว่าง่ายๆลูกฟุตบอลน่ะ ลูกเดียวน่ะคือศูนย์มาแล้วล่ะ เปอร์เซ็นต์ถูกเยอะแล้วล่ะ
ครับ
ก็เบื้องต้นหนูเนาะ หนูก็หนึ่ง
อืมหนูก็หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
แล้วก็สี่ขา ถ้าแทรกมานิดก็สี่ศูนย์ศูนย์สี่แค่นั้นเองก็เหมือนเลขเป้าเก่าเราเหมือนเดิม
ครับ
ไม่ผิดก็ตัวเก่า
อืม
ไม่ไปไหนฝันเมื่อคืนก็ย้ำครั้งที่สองแล้วนะ
ย้ำครั้งที่สองแล้วนะ
เหรียญหนึ่งแล้วเอามีดแทง เหรียญกลมๆก็ ไม่รู้จะแปลไงแล้วเนาะ ผ่านหน้าประตูก็ถือว่าใกล้เคียงกันตัวนี้เองละ
หนูลงรู
โอ้ลองดูนะ ถ้าเกิดมัน มันก็แปลกทำไมไปฝันอย่างนั้น เหมือนพวกไอ้ เต่านินจานะ เหมือนแบบ ไม่ใช่มันอย่างนี้นะ เหมือนกับเต่านินจาน่ะ แบบไปลงท่อแล้วกลายเป็น มันจะไปเป็นไอ้เต่านินจานะ ถ้าใครดูหนังเต่านินจา
อืม
ครับ
แล้วก็จะมีผู้หญิงเข้ามาคนหนึ่งตามหาหามันไม่เจอ ใช่แหละช็อตเด็ดศูนย์ <laughs> ฟันธงเลยล่ะ
แถมเขม่นตาซ้ายอ่ะ
เขมรตาซ้ายนะมันนานเหมือนกันนะ
ก่อนฝันใช่ไหมลุงป๋อง
ฮะ
เขม่นตาซ้ายก่อนนอนเนี่ยเหรอ
ก่อนนอนนี่ผมทำให้ผมนอนไม่หลับอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นหมอปลาก็อ้วกอ่ะ
อืมถ้าเป็นหมอปลาเขาอ้วก
ผมนี่เขมรตาแล้วก็นอนไม่หลับ
คอมเมนตา คอมเมนตาซ้ายรับโชคหรือเปล่า
ก็ ก็ทุกครั้งก็ถ้าเขมรทีไรก็เข้าได้เนาะ
เออ
ครั้งที่แล้วก็สามสี่ครั้งเขมรนี่เพิ่งมาเร่งเร่งแล้วเพิ่งมาเร่งเมื่อคืน แล้วเออน่าจะโอเคแล้ว
แล้วรูหนูนี่อยู่ทางทิศตะวันออกหรือเปล่าลุงป๋อง
มันอยู่ในบ้านเก่าๆ แต่ว่าลงรูนี่ผมว่าแม่นแล้วล่ะมันลงแล้วล่ะ
อ
อืมื
ม
อืม แล้วก็ใครเนาะ เอฟ ซี อยู่ทางปาจีนก็บอก ไม่ใช่แต่คนที่อยู่เยอรมันฝันนะ หนูก็ฝัน
ฝันว่า
อืม ฝันเห็น
ฝันว่าเหมือนลุงป๋องนั่งเหมือนคล้ายๆเป็น จะว่าพระก็ไม่ใช่แบบนั้นนะ เหมือนทรงเป็นหรือเป็นอะไรเนี่ย คนเข้ามาเต็มเหมือนนี้ แกก็โทรมาวันนี้ละ โทรมาแล้วก็ว่า อืม แล้วก็มีน้ำอะไรไหลออกมา อ้าว สงสัยหัวคนจะถูกหวยอีกเยอะอีกแล้ว <laughs> วันนี้
โอ้
แกก็บอกเหมือนกันว่า
ย
เลขอยู่กับลุงป๋องอีกละงวดนี้อ้าวตัวไหนไหนตัวเราก็ยังไม่รู้อยู่ก็บอกได้แค่ศูนย์โป๊ะ
ศูนย์โป๊ะอืม
วิ่งเต็มที่สิบบาท
อืมวิ่งเต็มที่สิบบาทศูนย์โป๊ะ
พศเกิดใช่ไหมพศเกิดลุงป๋องใช่ไหม
ก็อันนั้นมันก็อีกเซตหนึ่งที่เราฝันเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นเหรียญถ้าตีไปกลุ่มหนึ่งถ้าเรามองมองอยู่สองแง่สองงาม ถ้าเกิด ถ้าที่ประจำคือห้าหกศูนย์ห้าศูนย์หกคือมันเคยออกประจำนะแต่ถ้าเรามามองอยู่อีกเม้นหนึ่ง ถ้าทำไมหนูก็ลงรูไอ้เงินทำไมเราไม่ต้องไปแทงกับรูไอ้มีดกับมันยาวๆมันเลขหนึ่งเนาะ บางคนก็ว่าเจ็ดกันแล้วแต่เนาะ หนึ่งศูนย์มันก็แน่หนูหนึ่งอะ หนู
หนึ่งศูนย์มันเคยมาไหมลุงป๋อง
นานแล้วนะก็มาไม่ไม่นานหรอกไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่า ถ้าเหมือนกับอะไรนะจะให้ประชาชนให้ได้
มันก็มีนานแล้ว
ประชาชนจะได้เงิน ของขวัญ
หลังจากตกระกำลำบากจากโควิดสิบเก้า
อืม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่แต่ผมผมคาดการณ์สองสีก็ไม่ผิดนะ อันนี้
แล้วหนึ่งเก้านี่มีเขาไหม
ถามว่ามีเขาไหมก็มันเป็นรูปแปรนะมันก็มีอยู่ในคือรูปที่ผมแปลเนี่ย
มันก็
มันก็มีใช่ไหม
ในรูปแปลมันก็มีด้วย
เป็นไปได้หมดจ้ะ แต่แต่พกลอตเตอรี่มาไหมเนี่ย
อ่ะลอตเตอรี่
โอ้มี
มี
ผมลืมพกมา
อยู่ไหนคะ
นี่
เออ
ลืมพกอีกแล้วลุงป๋องมาเป็น
ผมว่า อมผมไม่ได้มา
อ่ามีแล้วแม่มีแล้ว
นี่นะ
มีแล้วมีแล้ว
เออเอานี่
เนี่ย
เดี๋ยวเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ว
ปกนี่แหละ
ปก
อืม
ลูกปกมันมีศูนย์อยู่แล้วนี่ชัดๆแล้วก็แบ่งซ้ายขวาในบนล่างแล้วนั่นนี่
อืม
แล้วคุณจะเดาถูกหรือเปล่าแค่นั้นล่ะ
ปกขึ้นมาแบบชัด
กลุ่มกีฬากับ การกีฬากับสาธารณสุขแบ่งซ้ายขวางวดที่แล้วแบ่งบนล่างโคอยู่บนหาดทรายอยู่ล่าง
ๆอืม อืม
แต่ดึงหาดทรายไปออกบนเอาโคลงล่าง
ครับ
วันนี้ซ้ายขวา มันก็เลยก้ำกึ่งว่า แต่รูปเขาโชว์อ่ะเหมือนศูนย์จะอยู่ล่าง
เหมือนศูนย์จะอยู่ล่าง
เพราะว่าลูกบอลอยู่กับดิน
อืม
แล้ว นี่
อืม
ทันตแพทย์นี่
ครับ
เป็นลักษณะนอนบนเตียงก็เหมือนจะอยู่บนหรือมันจะกลับกันนี่ปัญหาโจทย์ใหญ่เลย
ครับ
ทีนี้เราก็ต้อง ผมมานั่งคิดดูแล้วมันจะขาดตัวเลขไปตัวหนึ่ง เมื่อที่แล้วให้เราให้เราติดพ่วงตัวเลขสองเนาะที่ว่าจะปล่อยก็ไม่กล้าปล่อยเพราะไอ้เขาน่ะ
ใช่ครับ อืม
ก็มาจริงๆเนาะสองสี่อ่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็ติดพ่วงว่า ทำไมมือหมอต้องไปจับปาก
อืม
แล้ว มันเป็นจุด point จุดที่เราต้องไอ ศิลปินเขาต้องคือคนวาดเขาจะต้องใส่จิตวิญญาณเนาะ
ครับ
ใส่เข้าไปเขาว่าถ่ายทอดอะไรเราต้องมองไปจุดนี้มองไปไกลๆเลยว่า แค่แบ่งซ้ายขวาคือบนล่าง ตรงปากนี้ทำไมถึงต้องเอามือไปแหย่แบบนี้แล้วก็เรามาคำนวณดูแล้วฟันเรามีกี่ซี่
สามสอง
ฟันมีสามสิบสองซี่
นะเราขาดสามไปตัว
อืม
นี่แหละเลขผมนั่งคิดเอ๊ะผมจะหาสามอยู่ไหนใส่ได้ นี่มันเหมือนกับข้ามช็อตเนาะ
ครับ
แล้วก็แถมสามไปสักตัวน้องให้เหมือนเลขสองเนาะ
ครับ
การกันแตกเหมือนเดลินิวเจ็ดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาทางนี้หน่อย อ่ะ ทีนี้
นี่แปลได้แล้วสิเต็มสูตรเลย
แปลได้แล้วทีนี้เต็มสูตรประกอบไปได้อะไรบ้าง อธิบายหน่อยฮะ
อธิบายเลยไป
ครับผม
หนึ่ง
หนึ่ง
คือเด็ก
เด็ก
ศูนย์คือลูกฟุตบอล
ครับ
สองคือยืนอยู่ฝั่งละสอง
อืม
ห้านี่หนังฟุตบอล
อืม
แล้วมือก็ห้า
ครับ
เก้านี่คือการกีฬา
อืม
สี่นี้คือผู้หญิงก็ได้คนก็สี่คนสามนี่คือฟัน
อืม
ฟันแต่ทำไมไปบวกกับสองเป็นสามสิบสองประการ
อืม สามสิบสองประการ
โอเค
แล้วเลขสิบสองคือเลข
คือก็ต้องว่าชั่วโมงนี้ตัวนี้น่ากลัวมากเหมือนกัน
อืม
เป็นวันแม่องค์เก่าแล้วเป็นวันพศเกิด
คือกลุ่มตัวเลขที่จะจับไปวินจริงๆ
ล่ะ
กลุ่มตัวเลขมันก็อยู่ในเนี้ย งวด สิบหก มิถุนายน หกสามอยู่ในนี้
คือถ้า ถ้าผมบอกว่าตัวหนึ่งคือศูนย์ฟันฟันธงว่ามาแน่
อืม
ใครจับคู่กับศูนย์จับคู่อยู่ในนี้มันกี่ตัวนี่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแค่หกตัวเอง
อืม หกตัว
เอาศูนย์คู่กับหกตัวนี้ก็ถูกแล้ว
ครับ
แต่ว่าบนล่างก็ให้มองสองอย่างคืองวดนี้ก็ถือว่าเดาเนาะเดาข้ามช็อตเหมือนกันละ
อืม เหมือนลุงป๋องเขียนไว้ให้
อ่าว่าเดา
ก็มี หนึ่งศูนย์ มีหกห้าศูนย์ มีสี่ศูนย์
จ้า
นอกนั้นก็อะไรที่ลงท้ายด้วยศูนย์
หรือ
ก็ว่าไปตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าศูนย์
หรือเอาหน้าก็ได้แล้วแต่พองวดนี้ยังเหมือนฝันเราทำไมบอกเป็นล่าง
อืม
หรือมันจะขึ้นบนยังไงก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนี่ยนะ <laughs> แต่ว่ามาแน่นอนอ่ะศูนย์มาแน่นอน
ศูนย์มาแน่นอน
อืมทีนี้ผมก็จะมามองรูปภาพให้ชัดๆถ้าแบ่งซ้ายขวา
ครับ
แบ่งซ้ายขวานะว่ารูปภาพแบ่งซ้ายขวาเนาะ
แบ่งซ้ายขวา
ไม่ได้วาดไปเดียว
ครับ
คนสองคน
คนสองคน
ปุ๊บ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 เด็กอีกคนหนึ่ง
อืม
ปุ๊บลูกฟุตบอลข้างหนึ่งหมอนอนหมอนอนหมอยืนใส่หมวกทีนี้มันแบ่งเหมือนกับสองฝากอย่างเงี้ยนี่เนาะแต่ถ้าเราสังเกตดีๆกลุ่มนี้นะเนี่ยคือแนะนำให้ในการซื้อลอตเตอรี่หรือใครจะไปแทะทำอะไรก็แล้วแต่เป็นแนวทางเนาะเราไม่ได้บอกว่าแม่นแต่ว่าโอเคกลุ่มหมอเนี่ยถ้าเราจับเลขตัวเลขจริงๆเนี่ยมันจะมีแค่สองสามสี่ห้าตัวเดิม
ครับ ครับ
กลุ่มเก่าเรานะ
กลุ่มเก่า
เหมือนเลขจะไม่ไปไหนมาไหนวันนี้นะ
เหมือนเขาจะให้
เลขเหมือนจะไม่ไปไหนมาไหนจริงๆนะนี่นะแล้วทีนี้ถามว่าศูนย์คือลูกฟุตบอลเนี่ยมันชัวร์แล้ว ตามหลักถ้าว่าตามแต่ตามแต่ก่อนถ้าทำ ผมก็ยังอยาก เอาเป็นเลขกลุ่มเก่าที่เราให้งวดเมื่อกี้อะ ถ้าล่างก็เราต้องแบ่งเพื่อว่าเผื่อศูนย์จะลงล่าง
อืม
ถ้าศูนย์ลงล่างปั๊บตัวนี้เข้าเป็นสูตรเลยอะนะเป็นเป็นเต็มเต็ม
อืม
โอ้ยเราถูกศูนย์ตัวเดียวก็พอใจแล้วล่ะ
อืม
โอเคเป๊ะแล้วหนึ่งศูนย์
ถ้าศูนย์มาอีก
กลับหัววะกลับหัววะทางนู้นมองกลับหัวหนึ่งศูนย์เนี่ยแทบจะ
ศูนย์กับหัวก็เป็นเก้า
อ่า อ่าทีนี้ถือโชว์อย่าง
ของ
อืมอันนี้คือแปลนะครับ
นี้เออ อ่าแปลอ่าอย่างนั้นแหละถือถืออ่า
ถือไปเนี่ยคือแปลสองฟากนะ
ครับ ครับ
อันนี้ทางฟุตบอล ถ้าว่าเขาเขียนกลับก็อะไรจะกลับนะมันกลับใจเรานะ
อืม
เหมือนเก้าแล้ว
นี่นี่นี่ดู
ครับ
สาธารณสุข
อืม
แต่เป็นรูปกีฬา
อืม
การกีฬาแต่เป็น รูปหมอ
อืม
มันมันเขียนกลับกัน
อ๋อเออ
มัน
นี่นี่
กลับกัน
เขียนกลับกัน
มันจะกลับกันจากที่เราเห็น
อืม
นี่แหละมันนี่มันจุดไฟมันมีแค่แบ่งซ้ายขวาคือบนล่างแค่นั้นเอง เรารู้แล้วว่าศูนย์มาเนี่ยกลุ่มสองสามสี่ห้ามาก็มีแค่นี้เอง นี่คือศูนย์มาแน่
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าเก้าสี่ห้าพอ <laughs> สองสามสี่ห้าก็มา ตัวเก่า แต่การกีฬาที่เราวาดรูปเขียนไว้เผื่อการกีฬาที่มันจะแหกไปนิดนึงมีตัวเดียว
อืม
เลขเก้าคือการกีฬาเก้ากับหกตัวเดียวกัน
เก้ากับหกตัวเดียวกัน
อย่าลืม
นี่แหละมีแค่นี้หวยถ้าใครจับได้ดีๆเนี่ย แต่ผมนั่งคิดไปแล้วว่า จะให้ยังไงแบบนี้ จะเอากลุ่มเก่าหรือเปล่า ท้าความเดิมก็ได้ที่ผมว่า อะไรนะท้าความเดิมผมว่า งวดนี้จะออก หกเจ็ดแปดเก้าใช่ไหมนี่นะจะพูดให้ฟังงวดที่ผมพูดครั้งที่แล้ว แล้วงวดตอนแล้วได้ที่ช็อตที่เราทำงวดเมื่อกี้เนาะ
ครับ
มันจะออกสองสามสี่ห้า คือภายในตัวนี้จะมา สองตัวใช่ไหมมันก็มาสองสี่ แล้วเราไปคิดเกินช็อตแต่ตัวหกเจ็ดแปดเก้านี่ มันไปออกบนนี่นะนี่แหละมันจุดแบ่งแต่ผมก็เลย
เจ็ดแปด
ทีนี้ถ้านะถ้าถ้าใจพูดไปถ้า ผมก็ชอบศูนย์บนแต่ทำไมกลุ่มเลขมันมาอย่างนี้นี่จุดใหญ่มัน
ก็มันกลับไงคุณปอง แต่ปกสลากเลย
นี่แหละที่ว่ากลับที่กลับตำแหน่งชื่อนี่แหละแต่ว่าศูนย์นี่รับรองยังไงก็ต้องมาเนี่ยแหละ <laughs> เชื่อ ถ้าฝันขนาดนี้นะขออีกข้ออีกฝันหนึ่งก็เต็มเต็มเลยนะ ผมก็กลัวตัวเก่า
ต้องรอฝันต้องรอฝันโค้งสุดท้ายด้วยอีกรอบหนึ่ง
คือ ก็น่าจะอีกช็อตนะจ๊ะตอนนี้ เพราะว่าไอ้เซนเราก็มาแล้วเนาะคอมเมนตาเป๊ะๆแล้ว
อืม
คนก็ฝันเห็นผมยังไงต้องอะไรสักอย่างละศูนย์คือถูกแน่นอนแล้ว
อืม
แต่
ที่เกี่ยวกับลุงป๋องอะ
ก็มีพศเกิดเนาะ
อืม
เกิดวันที่ยี่สิบสี่บางคนก็ถามเดือนอะไรพศสิบเอ็ด
อ่า
พฤศจิกาสองห้าศูนย์หก นี่
ศูนย์หก
ในเบื้องต้นคือพศก็โอเคจบ แต่ก็มาเลขเราก็มีกลุ่มนี้ ศูนย์ นี่สามจุดนี้เนาะที่จะเกี่ยวกับผม
ก็ลืมบอกมาทะเบียนรถเลยทะเบียนรถมอไซค์
น่าจะ แม่นอะไรสักอย่าง
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
รถผมเดียว
ทะเบียนอะไรครับมอเตอร์ไซค์
อะไรหกหกนะคะ
มอไซค์มันก็ หนึ่งศูนย์สามเก้า
หนึ่งศูนย์สามเก้า
อ๋อ
เราสังเกตดูทะเบียนรถ
หนึ่งศูนย์เนี่ย
หนึ่งศูนย์นี่ก็มันรู้สึกมันอะไรใกล้ตัว
เออ ก็นั่นแหละก็หาอะไรที่มันใกล้ตัวลุงป๋องอะ
ตอนนี้ครับทะเบียนรถยนต์ก็ สอง โอ้ห้าหก ศูนย์สอง ก็เป็นพศกลับไปกลับมาก็มันชอบเฮงอยู่เลยนะ แต่บ้านเลขที่เนี่ยที่พูดมันจะผมจะคอมเมนต์ก็ฝันก็ยังจบไม่อีกช็อตหนึ่งยังไม่จบนะฝัน ฝันแค่นี้มันทำให้ผมตัดสินใจยากผมไม่รู้จะบอกยังไงเนาะ นี่วันนั้น ที่เรามาออก ออกคลิปใช่ไหมผมก็ไม่ได้เล่าให้ฟังเพราะว่าผมก็ยังแยกแยะไม่ออก
ครับ
คือฝันเนี่ยทางทางนั้นแหละออกทางตะวันตกอะไฟไหม้แล้วก็ทาง ข้อไก่ไฟไหม้ผมวิ่งเข้ามาเปิดประตูเอ้าอะไรไฟไหม้บ้านเรา
แล้วบ้านเลขที่อะไรเนี่ย
ห้าสามห้าสี่
ห้าสามห้าสี่
ห้าสี่
มันห่วงนี่มันห่วงนี่
อืมตรง มันห่วงสองสาม
อ๋อ
แต่ไอ้ไอ้ศูนย์นี่เรากินหวานนั่นแหละโอ้ย
สี่ห้า
เออ
ไอ้ศูนย์เนี่ยเรากินหวานแล้ว
ศูนย์คือกินหวานเลย
กินหวานแล้วถ้าวิ่งก็คือกินหวานแล้ว
ครับ
ไหม
แกโม้หรือเปล่าเนาะกินหวานนั่นละศูนย์ แต่นี้เราทำไมเราต้องมาฝันถึงบ้านนี่แล้วก็ไฟมันไหม้ ผมก็วิ่งเนี่ยมาดับไฟไปนี่บ้านเลขที่ผมก็ห้าสามห้าสี่อะ
อืม
ว่าจะไม่เกี่ยวจะไม่เอาใส่กระเปเราก็เปได้มันมันยังไม่หลุดอ่ะ ก็เลยเดาเอากลุ่มเก่าไปก่อนเนาะ
ครับ
ให้แยกเป็นสองกลุ่มเป็นแนวทางก่อนแล้ว แบ่งให้คิดก่อน ไม่ได้คอมเมนต์ว่าจะตัวนี้
อืม
เปิดแนวทางก่อนแล้วขออีกสักวันสองวันอะไรก่อน
โอเค
เนาะ ว่างั้นนะ
ก็พอดีลุงป๋องฝัน
มันฝัน
ฝันเมื่อคืนนี้ลุงป๋องก็รีบ
ฝันเมื่อคืน
ลุงป๋องฝันเมื่อคืนผมก็เลย
ก็รีบ
รีบ
รีบมา
บอก
เล่าให้ฟังรีบบอก
กลัวลืม
กลัวลืมเนี่ย
อ่า
เพราะเราก็เพิ่งคิดได้ว่ามันจะทำอะไรสักอย่างก็เอา เอาเลขตัวเก่าเป็น
อืมฮัลโหลครับ
เบส
เออไม่ว่างเว้ย ไอ้ดีหา
เอาบ้านผมเป็น เมนไปสักหน่อยเพราะผมยังติดใจอยู่นะมันเคยย้อนสอนเรา
อืม ครับ
สองห้าสาม ไม่ให้เชื่อหรอกแต่ว่ามันข้องใจอะนะ
ไม่ให้เชื่อหรอกแต่ว่าให้เป็นแนวทางเฉย
เป็นแนวทางนะงวดนี้คือยังไม่ได้ นี่แหละกลุ่มหมอ
ๆอืมกลุ่มหมอ อ่ากลุ่มหมอยังไง
กลุ่มหมอยังมีเปอร์เซ็นต์จะมา
กลุ่มหมอยังมีเปอร์เซ็นต์จะมา
คุณหมอเนี่ย
เป็นการจากการตีปกฉลาก
อันนี้คือยังไม่แต่ว่าศูนย์โอเคแล้ว
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
บางกล้องครับดูหน่อย
ศูนย์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ตั้งไว้
ถ้าศูนย์นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
อืม
แต่ว่าจะมายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีก
ตอนนั้นยังเก้าสิบห้านะ
ครับ
แต่ผมยังกลัวกลุ่มนี้นะครับยังกลัวเพราะว่ามันเหมือนทำงวดที่เราบอกอะไรน่ะสี่หกอ่ะ
อืม ครับ
อืม
มันเป็นอย่างนั้นแล้วพองวดต่อมันงวดนั้นมันออกสามแปดพองวดต่องวดนั้นเราก็เงียบ ก็โกรธเหมือนกันเลยพอทางวดต่อมาเสือกมาย้อนเราสี่หกเต็มๆเลย
อืม
เห็นไหมมันเป็นลักษณะนั้น
เออ
เราจะคิดเกินเขานะ
ออกไม่ทันเรา
เออเออเราไปก่อนแซงไปงวดหนึ่งแบบนี้นะ
อ่ะ สุดท้ายครับฝาก เอฟ ซี ครับสำหรับคนที่ติดตามลุงป๋องอยู่ผ่าน
ก็ ก็ดีใจนะเพราะว่ามันมันรู้สึกว่าคนจะโทรมาเยอะ ไม่ไม่ไม่อันนี้หรอกแต่ว่า ก็บางคนก็โอ้อยู่อะไรฟินแลนด์ไม่ใช่มีแต่เยอรมันนะที่คิดด้วยฟินแลนด์ ญี่ปุ่นหรืออะไรเนี่ยเออ
เกาหลี
เขาก็มา
มีหลายประเทศ
นี่ก็ อืมเขาก็จะเอาทุเรียนมาฝากอยู่
อ่า
<laughs> อันนี้ไอคนที่ฝันเห็นนะ
ครับ
เขาบอกว่ายังไงสองคนแล้วนะ
ต้องหาต้องเจอลุงป๋องให้ได้ใช่ไหม
สองคนแล้วนะอยู่เยอรมันก็ฝันเห็นผม
อ่า
เขาอยู่ฟินแลนด์ฟินแลนด์ก็ยังไม่ได้คุยกันเขาแต่เขาคอมเมนต์มา ไม่ใช่แต่ที่เยอรมันฟินแลนด์ก็มีเขาบอกงี้
อ๋ออืมเห็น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 คอมเมนต์
แล้วบ้านเราก็คุณปาจีนคนสงขลาคุณประกายนะ
อืม
ก็ตอนนี้ก็อยากจะขอบคุณ เจหลีเนาะ
ครับ
อ่า
ที่ให้ทุเรียน
อืม
<laughs> ได้กินทุเรียนอร่อยมากเลย
แกว่าอยาก แกให้สองลูกเลย <laughs> เนี่ยสองไม่หรอ <laughs> ปวดไปเป็นหวยหมดเนาะ แล้วขอบคุณเจหลีละก็ไล่ ขอบคุณสุรินทร์ทีวีละที่นำเสนอนะเพราะเขา อู้ยมาก็เหมือนกันไม่รู้จะว่าไงเราเราปลื้มอ่ะ คือเขาอยาก บางคนเปิดห้าหกรอบเปิดฟังทำกับข้าวทำอะไรก็เปิด
เขาบอกว่าฟังลุงป๋องแล้วมีความสุข
มันไม่เครียดคือมีความหวังอ่ะ คือเราเราเปิดทางเขาเขาก็เซียนหวยทุกคนได้
อ่าใช่
เขามาดูให้ลุงป๋องฟันธงตัวไหนเขาก็เขาก็ได้อยู่แล้วครับ
เขาก็ชั่งใจก่อนเนาะลุงป๋องเนาะเขาก็ไม่ได้เชื่อลุง่
เขาไม่ใช่คนโง
ใช
ระดับอินเตอร์เลย
่ อืมนั่น
จะไปหลอกได้เลี้ยงลูกได้ทั้งสี่คนมีแต่ระดับด็อกเตอร์แล้วนี่พูดเรื่องจริงอ่ะ
อืม
อืมเขาก็บอกว่าเออมันมีหวังอ่ะฟังลุงป๋อง เสนอแนะแนวทางอืม ก็นี่แหละก็จะพูดในกันนี่แหละแล้วก็ปลื้มใจนะ <laughs> มันมันเขามาหวังกับเราเราก็กดดันตรงนี้ <laughs> เลยจะให้เขาถูกไง นั่งคิดว่าจะทำไงเขาถูกมัน ก็เลยว่าเอาศูนย์ไปก่อนตัวหนึ่ง <laughs> และกลุ่มนี้ก่อน
คือสรุปทั้งคลิปเนี่ยเลขก็ถือว่าเป็นแนวทางแต่ว่าเอาศูนย์ไปก่อนตัวหนึ่ง
เออเอาไปศูนย์ไปก่อนตัวหนึ่ง
เอาศูนย์ไปก่อนคลิปนี้
เอาหนึ่งศูนย์มั้งเนาะ
อืม
เอาหนึ่งศูนย์ไปเนาะ
หนูกับสี่ศูนย์เนี่ยตัวเต็งเนี่ย
หืม
อืมพศลุงป๋องนะศูนย์หกนะ
พอสอก็ยังไม่ว่ากัน ก็มันก็ยังอยู่กลุ่มก็โอเคนะเดี๋ยว
อ่า
เพราะมันก็ฝันเนาะฝันหนูเมื่อคืนเนาะอ่ะหนูมันมีสี่ขามันเข้ารู
อืม
หนึ่งตัวก็มีแค่นี้นะเบื้องต้น
หนึ่งศูนย์กับสี่ศูนย์
แต่ก็ถ้าเกี่ยวกับเลขไอ้อะไรนะ เลขฝัน เห็นเหรียญผมก็มันเคยประจำมันก็หกห้าศูนย์ วันนั้นเราออกคลิปมันไปออกอะไรฮานอยเขาว่าเขาถูกคนถูกก็มี
อ๋อ เออใช่
ผมกลัวมันไปออกฮานอยมันจะไม่ออกแต่ไม่แน่มันก็ปราบเซียนอยู่ในศูนย์ปราบเซียนอยู่เซียนเลขดับ <laughs> อันนี้แล้วพศมันมันเกี่ยวพันหมดช่วงนี้ตัวเลข ตัวเลขเลขรถผมมันก็ ทำไมมันก็มาพันอยู่กับพศมันเก่า
สองศูนย์
ห้าหกศูนย์สอง ผมเกิด
เลขเหรียญต้นลุงป๋องห้าหกศูนย์
สอง ห้า ศูนย์หกนี่มันเลขมันพันอยู่กันนี้ผมเกิดวันที่ยี่สิบสี่มันก็ออกไปแล้ว แต่ว่าเลขผมกลัวมันมีสูตรหนึ่งว่า
อืม
บางครั้งมันจะง่ายสมมติว่าคือถ้าช่วง หวยมันจะบังคับเฮงนี่ บางหวยมันบางทีมันก็ทำไม่ยากเพราะผมเป็นห่วงบางทีมันเอาสองสี่ขึ้นบนไปใช่ไหม เอาสองสี่ขึ้นบนอาจจะ เอาสองกับสี่เดี๋ยวบางทีง่ายๆคือเอา เอาห้าแทรกไป ก็เป็นสองห้าสี่อยู่กันนี้ เหมือนเหมือนเหมือนมันจะเป็นอย่างนี้น่ะ เลยห่วงเลยยังไม่อยากฟันธงเท่าไหร่แต่ว่าฟันธงให้อย่างเดียวคือศูนย์มากแน่นอน
ศูนย์มาแน่
แน่
อืม
<laughs> คิดว่างั้นหรอมาแน่นอนเนี่ย
โอเคครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ฮะ
จ้ะ ก็
สรุปทั้งหมดทั้งมวลเลขอาจจะเยอะ แต่ว่าเอาที่แน่ๆเป็นแนวทางก่อน
แต่นี่เป็นแนวทางก่อน เอาแน่ๆศูนย์ก่อน
ศูนย์
มา
เพราะว่าฝัน สองครั้ง
สองครั้งเซนก็มาแล้ว
ศูนย์มาแน่
ไคเมนตาก็มาแล้ว
ก็ศูนย์มาแน่
อืม
หนูเข้ารูมันจะไปไหน
สำหรับเลขวิ่ง
อืมเลขวิ่งแต่ว่าหนูเข้ารูมันจะไปไหน
อืม
ไม่มีอะไรศูนย์หนึ่งศูนย์กับสี่ศูนย์นี่แหละสองตัวนี่แหละ เป๊ะ
อืม
<laughs> โป๊ะ
โอเคขอบคุณครับ
โป๊ะเลย
อ่าจ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาแค่นี้ก่อนละมั้งเนาะ
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ